สนับสนุนโดย Isuzu D-Max ใหม่ Super Daylight
ครับกลับมาช่วงที่สองนะครับแล้วก็เป็นช่วงสุดท้าย
อืม ครับ
นะครับของคู่มันมวยไทย แม่หลายๆท่านก็ถามผมมาไม่เคยเห็นหน้าเห็นตาพวกเราเลย
อืม
นะมาเปิดหน้าก็สัปดาห์นี้ถือว่าเป็นสัปดาห์แรก
ครับ
ใช่ไหมคุณออส
คราวนี้นี่เห็นตัวเป็นๆแล้ว
ใช่เป็นไงล่ะตะลึงไหมล่ะ
<laughs> หล่อเหมือนเสียงไหม
อืมนะฮะหลายๆท่านบางท่านเนี่ยมาทักพวกเรา
<laughs> ครับ
มาทักเสียงนะ
อืม
นะฮะมาทักส่วนใหญ่ที่เป็นแฟนรายการคู่มันมวยไทยเพราะว่า
ครับ
ก่อนหน้านี้ช่วงประมาณสักปีหนึ่งฮะ
อืม
ไม่เคยเห็นหน้าค่าตากัน
เพราะว่าหลายคนนี่อาจจะไม่สะดวกดูรายการมวยไทยรายวันช่วงบ่าย
ครับ ถูกต้องใช่แล้วคุณออส
นะเพราะว่าทำงาน
ครับ
นะ ก็เราก็มีสองรายการหลักๆใช่ไหมรายการมวยเนี่ย
ใช่ ครับ
ก็มีมวยไทยรายวันในเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที
ใช่แล้วครับ
นะครับ แล้วก็คู่มันมวยไทยเวลานี้แหละครับ
ใช่ห้าทุ่มห้านาทีถึงเที่ยงคืน
อืม ครับ
นะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับเรายังมีการถ่ายทอดสดด้วยคุณออสนะครับห้ามพลาดเลยพลาดไม่ได้เลยนะครับศึก
อืม ครับ
เอส เอ็ม เอ็ม เจ้ามวยไทยเราถ่ายทอดสดจากเวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับ
ครับ
ทุกวันเสาร์
อืม
สิบเอ็ดโมงถึงสองโมง
ครับ
นะ สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกา สามชั่วโมงเต็มๆ
และสำหรับคู่มวยในวันเสาร์นี้ต้องบอกว่าน่าสนใจเป็นอย่างยิ่งเลยครับ
ครับ
คู่เอกเนี่ยเป็นการชิงชนะเลิศมวยรอบอีซูซุครั้งที่ยี่สิบสี่แล้ว
ใช่วันนี้คุณออสไปเยี่ยมค่ายมาด้วย
อืม
นะสำหรับใครที่อยากดูความพร้อมของคู่นี้ระหว่างเอกชนะชัยแก้วสำริดกับชนะจน
ครับ
พีเคแสนชัยมวยไทยยิมพรุ่งนี้เปิด SMM TV
ครับ
บ่ายโมงครึ่ง
อืม
ได้ดูความพร้อมแน่นอน
เนื้อตัวเห็นเต็ม
ใช่สำหรับใครที่ติดงานกลางคืนนะครับสามทุ่มครับเปิดเลยครับวิทยุ
ๆ ครับ
เอฟ เอ็มเก้าสิบหก
อืม
Sport Radio ครับ
ครับ
แล้วก็หนึ่งร้อยหกจุดเจ็ดห้า
นะ นี่ก็จะมีทั้งข่าวสาร แล้วก็แวดวงทุกอย่างเลย
ครับ
แวดวงเกี่ยวกับมวย
คือเจอพวกเราแน่นอนอะ
นะ อ่า
นะฮะ
ครับ อ่ะเดี๋ยวพูดถึงคู่มวยหน่อยดีกว่า
ก็ ครับ เอาว่ากันไปเลยวันนี้เสาร์นี้มีอะไรบ้างครับคุณออสครับ
ครับ ก็คู่มวยในวันเสาร์นี้นะครับ เปิดหัวเลยครับ สิบเอ็ดโมงครับ ยอดกตัญญูอันสุขุมวิทนะครับ เจอกับก้องศักดิ์ปอเพชรไข่แก้ว หนึ่งร้อยห้า ปอนด์
ครับ
คู่ที่สอง นัมเบอร์วัน ศักดิ์นิรันดร์รัตน์ครับ เจอกับเพชรเชียงขวัญปอปิติศักดิ์ครับ หนึ่งร้อยเก้า ปอนด์ คู่ที่สาม ก้านกล้วยมภูวนานายพลคนขอนแก่นนะครับ เจอกับเพชรเมืองขวัญปอเพชรไข่แก้วครับ หนึ่งร้อย ปอนด์
ครับ
แล้วก็คู่ที่สี่นะครับ ยอดพยัคฆ์ก้าวไกลยิมเจอกับชาญชัยสิทธิอิติสุกโตนะครับ พิกัด หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ปอนด์
ครับ
คู่นี้นี่เป็นคู่ชิงที่สามนะครับ มวยรอบอีซูซุ
อืม ก็จะได้ทราบผลเลยใครจะได้ที่สามใครจะได้แชมป์
นะครับ อืม
นะครับ
นะครับ แล้วก็คู่ต่อมานะครับ เป็นคู่รองรัตเขตทีเด็ด เก้าสิบเก้า เจอกับสองคมสิทธิ์เจริญทรัพย์นี่เป็นมวยรอบฟุกเทียนกรุ๊ปนะครับแล้วก็คู่เอกครับห้ามพลาดเลยเอกชนะชัยแก้วสำลิดหรือมกรุงเทพธนบุรีนะครับเจอกับชนะจน
ครับ
พี เค แสนชัยมวยไทยยิมพิกัดหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าปอนด์
ครับ
นะครับคู่ชิงชนะเลิศมวยรอบอีซูซุนะครับผู้ชนะนี่ก็จะได้ทั้งรถแล้วก็เงินสดหนึ่งล้านบาท
อืม แล้วก็ที่สำคัญได้สิทธิ์เข้าไปแข่งขันไทยไฟท์ด้วย
อืม ครับ
นะครับก็ถือว่า ใครได้แชมป์ไปเนี่ยได้หลายเด้ง
ได้ทั้งเงินได้ทั้งรถแล้วก็สิทธิ์ไปชกอีกในไทยไฟท์โอ้โหสุดยอดจริงๆ
ครับ ถือว่าได้ชื่อเสียงด้วยนะ ครับผมก็ใครจะได้แชมป์นะครับก็ติดตามกันได้เสาร์นี้
อืม
นะครับอ่าเราไปกันที่ราชดำเนินต่อดีกว่าศึกเพชรวิเศษคุณออสช่วงนี้ยังเหลืออีกสองคู่ไว้ได้ชมกันนะครับไปดูกันเลยครับรองคู่เอกครับเชอรี่
ครับ
ศิษย์ดาบอ้วนพบกับทางด้านขุนหาญ ศิษย์ธงศักดิ์ครับ วันนี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสิบปอนด์ครับ เชอรี่นี่ก็เป็นมวยตัวเล็ก
ครับ
นะฮะหรือภาษามวยก็บอกว่ามวยเตี้ย ส่วนทางด้านขุนหาญนี่เป็นมวยที่สูงกว่าครับเป็นมวยเข่า
ถ้าพูดถึงเรื่องประสบการณ์นี่เชอรี่จะดูดีกว่านิดหน่อย
ครับกระดูกครับ
ครับชกมวยมานานกว่าครับ แต่ปีนี้อายุไม่เยอะนะ
ครับ
สำหรับเชอรี่ครับอายุสิบแปดเท่านั้นครับ
อืมก็ถือว่าการการชกมวยก็ถือว่ายังสดอยู่
อืม
นะครับ
ส่วนขุนหาญนี่สดกว่าครับเพราะว่าอายุแค่สิบหก ยังเด็กอยู่เลยครับสำหรับขุนหาญ นี่เป็นน้องชายของธงชัยศิษย์ธงศักดิ์นะครับ
ครับ พี่ชายนี่ไปอยู่สิบสองพี่น้องแต่น้องชายยังอยู่กับจ่าเขี้ยวใช่ไหม
ครับ อืมยังอยู่ด้วยกัน
นี่ซีออสเคโอเนี่ย
เด็กสร้างเด็กสร้าง
เด็กสร้างออส
<laughs> ก็เป็นเด็กอีกคนครับที่มีระเบียบวินัยดีในการฟิตซ้อมครับสำหรับขุนหาญ
ครับ
ศิษย์ธงศักดิ์ ตอนแรกเนี่ยทางเชอรี่ ศิษย์ดาบอ้วนเนี่ยเขาจะเจอกับพลอยสยามเพชรยินดีอะคาเดมี่
ใช่แต่พลอยสยามนี่ไม่พร้อม
เลยต้องดึงทางด้านขุนหาญมาชกแทน
พลอยสยามบอกว่ายังเจ็บซี่โครงอยู่เลยโดนลุงนารายเตะ
ครับ อืม แต่ขุนหาญก็บอกแล้วครับถึงเป็นมวยแทนก็จริงแต่การฟิตซ้อมนี่ผมซ้อมมาตลอด
นะพูดแล้วจะหาว่าเข้าข้างไปดูฟอร์มกันหน่อยดีกว่า
ครับ
นะเชอรี่เนี่ยสามฟอร์มหลังครับ แพ้คะแนนกล้าศึกอบตกัมพีหลังจากนั้นนี่ชนะรวดเลยนะคุณออส
ครับ
ชนะคะแนนน้องเบียร์พยัคฆ์เมืองชนแล้วก็มาชนะคะแนนเพชรอีสานซับเรืองเนตร ส่วนขุนหาญครับแพ้คะแนนธนเดชทอพรานสี่สิบเก้าหลังจากนั้นก็ชนะรวดครับ ชนะคะแนนเพชรสองภาคสิทธิ์เจริญทรัพย์แล้วก็มาชนะคะแนนโรเร็กสิทธิ์สองพี่น้อง วันนั้นมาแทนด้วยขุนหาญ
ครับไฟล่าสุดนี้ก็เป็นมวยแทนแต่ชนะโรเล็กมาได้
ครับ ใช่
ไม่ธรรมดานะครับ
โรเล็กนี่เป็นยี่ห้อนาฬิกาใช่ไหม
ใช่แล้ว แต่วันนั้นนี่เป็นโรเล็กของเก๊ไปเลย
เออถือว่ามาแทนแล้วก็ทำผลงานได้ดีกรรมการไพฑูรย์กบกลางครับเป็นผู้ห้ามบนเวทีครับ
รูปร่างนี่ขุนหาญได้เปรียบพอสมควรครับสูงยาว สูงยาวเหมือนเหมือนพี่แหละครับ ธงชัยศิษย์สองพี่น้องหรือธงชัยศิษย์ธงศักดิ์ก็สูงแบบนี้
โอ้โหลูกนี้โดนยัดคืนครับเชอรี่นี่มีลูกหนัก อย่าประมาทนะศอกหมัดของเชอรี่เนี่ยทั้งคมทั้งแรงครับว่าลูกนี้เท ล้มครับแต่ยังไปติดเชือกเส้นที่สองอยู่
ไม่ไม่ยอมเสียฟอร์มแน่ครับสำหรับเชอรี่เพราะว่าเป็นมวยในรายการ อ้าวโดนศอกเข้าไปยังไม่เต็มครับ วงในเสียบขวาครับเชอรี่ ชื่อน่ารักจริงๆครับ
ชื่อหวานนะฮะ สีแดงกล่ำเลยวันนี้มาในมุมแดงด้วยครับ หมดยกที่สามครับ สถานการณ์ผ่านไปสามยกตอนนี้เสมอเชอรี่ครับ ก่อนหน้านั้นนี่เป็นต่อ สามสอง ด้วยคุณน็อต
ครับ แฟนมวยก็ต้องให้ได้เปรียบแน่ครับเพราะว่าเป็นมวยในรายการ
ครับแล้วก็กระดูกดีกว่าแต่ว่าปะทะกันแล้วครับ ขุนหาญนี่มีลูกแรงลูกหนัก แถมตัวใหญ่ด้วยครับตอนนี้ ยันยันอยู่เชอรี่ครับ
มาดูยกที่สี่ครับ ดันหน้ากันอยู่เสียบขวาเข้าไป เชอรี่ก็เดินเบียดแน่นอนครับโดนเด้งตีขวา เป็นมวยบู๊ดุดันครับสำหรับเชอรี่เสียบซ้ายโอ้โหจังหวะการเสียบของขุนหาญนี่ชัดเจนจริงๆครับ
ครับ
ดูครับ สูงยาวเข่าดีครับ
กระทุ้งเข้าไปแต่ละดอกครับยัดซ้ายซ้ายคืนขวามาสองขวาคืนหนึ่ง ดูครับตอนนี้ ดวลวงใน เอาละเชอรี่เล็กกว่าก็จริงแต่ยังมีสวนครับ
อาวุธอื่นไม่ต้องมองแล้วครับตอนนี้วงในล้วนๆเสียบกันอย่างเดียว ขุนหาญก็เสียบได้เน้นๆครับนี่ครับตีซ้าย แต่เชอรี่ก็ไม่กลัวนะครับ ถ้าพูดถึงเรื่องเข่าแล้วแกก็ไม่มีเป็นสองรองใครเหมือนกัน
วงในก็ได้ครับวงนอกก็หนักเอา มีคืนกันทีต่อทีครับโอ้แต่ลูกนี้ มีเหลี่ยมมาช่วยครับขุนหาญ เอาจะเข้าไปคว้าแล้วเชอรี่ช้าไม่ได้นะครับตอนนี้ เพราะว่าสถานการณ์เนี่ย วิ่งไปทางขุนหาญแล้วครับ
จังหวะการเสียบเน้นๆเลยครับสำหรับขุนหาญนี่ครับโอ้โหพยายามจะเด้งตีคืนมาครับ เอาละครับตีขวา กรรมการแยกออกมาก่อนครับใกล้กันเกินไป อือหือเหนื่อยเลยครับเชอรี่เอาล็อกเสียบขวาเสียบซ้าย
ตอนนี้ทีต่อทีครับยังไงครับใครจะยุบ เอาพลาดไปนิดครับ <laughs> ขุนหาญเกือบโดนแข้งครับพลิกลูกนี้โอ้โห บิดลงไปทับเลยครับ
นี่แหละครับความใหญ่ครับขุนหาญบิดล้มลงไปง่ายๆเชอรี่ลุกขึ้นมาสู้ต่อครับเดินหน้าฆ่าลูกเดียวเสียบขวา พยายามจะเด้งตีครับ เนี่ยแลกเข่ากันสนุกจริงๆคู่นี้
ก็สถานการณ์นะครับณตอนนี้ครับ เป็นทางด้านขุนหาญได้เปรียบสิบห้าช่วงตัวครับคุณน็อต
อือหือ
ชื่อเล่นก็ชื่อแชมป์ใช่ไหม
ครับ น้องแชมป์น้องแชมป์
อืม แต่วันนี้ครับ เจอกับมวยรุ่นพี่ เอาครับยกสุดท้าย สถานการณ์บนล็อกนะ นะตอนนี้ ขุนหาญได้เปรียบพอสมควรแล้วครับ แต่จะจบอย่างไรต้องดูครับ
อย่าประมาทเชอรี่นะครับเพราะว่าแกเป็นมวยที่อาวุธค่อนข้างจะหนัก สามารถพลิกเกมได้ตลอดครับ
ครับ
เดินไล่เลยครับตอนนี้โดนแข้งขวาสกัด ถ้าเข้าไปวงในลำบากหน่อยครับเชอรี่ เพราะว่าขุนหาญนี่ แกเป็นมวยเข่าอาชีพอยู่แล้วครับไม่กลัว
เป็นมาเป็นมวยมาแทนทีไรต่อยได้ดีทุกที โอ้โห
ตั้งกำแพงไว้ ล็อกแล้วครับเชอรี่ แต่ทำอะไรไม่ได้ ไม่มีคะแนนล็อกนะครับถ้าล็อกแล้วก็ต้องตีให้ได้ นี่ครับล็อกแล้วตีไม่ได้ครับ เพราะขุนหาญแกก็กอดไว้เลย
มันยังจะเคี่ยวครับเดินติดเลยครับแต่ตอนนี้ไม่อยากปะทะแล้ว
วันนี้นี่ โชว์ฟอร์มเทพเลยครับสำหรับขุนหาญ ศิษย์ธงศักดิ์ เป็นมวยแทนครับรู้ตัวไม่กี่วัน แต่ทำเอามวยในรายการอย่างเชอรี่นี่ไปไม่เป็นเลย
ครับ เล็กกว่าครับเชอรี่ เดินเข้ามานี่โดนเข่า นะครับก็รอเสียงระฆังแล้วครับตอนนี้ ครับช้าลงไปแล้วครับ เอ้าโอ้ หมดยกสุดท้ายครับ กรรมการไพฑูรย์กบกลางครับรวบรวมคะแนนชูมือให้มุมน้ำเงินครับขุนหาญ ศิษย์ธงศักดิ์เป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนเชอรี่ ศิษย์ดาบอ้วนไปครับ ต้องบอกว่า มาขาดไปปลายนะครับช่วงยกที่สามยกที่สี่ก็ถือว่ายังสูสีคุณน็อต
ครับ
นะครับกรรมการเนี่ยออกคะแนน สี่สิบเก้า สี่สิบเจ็ด คะแนนทั้งสามเสียงเลยครับ
อืม